ยัง
เร็วเร็วเร็วไปเลยเลย
เอ้ยสัตว์
ไป
ทุกคนดูนะฮะตอนนี้เหลือโอจิผมเอ้ยเหลือโอจิผมแล้วก็บอลนะโอจิออกไปแล้ว
ต้องบอกว่าโอออโต้ออโต้ออจิ
ตอนนี้ โอจีมันไปนอนมันตั้ง auto ไว้
เกมนี้เกรียนมากครับออกไม่ได้ครับเป็น auto อันโต auto
มีระบบ auto ครับโอจีเขา auto ไว้ครับ
มันจะเล่นเองฮะ
เขาไปนอนแล้วเขาเปิด auto ไว้เราจะดูโอจีแพ้กันนะครับ
โอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อย ไปมาลดีฟ
เฮ้ยเดี๋ยวจวนกันครับพวกมือเนี่ย อาสามอ่าอยากดู
โลมซื้อเลย
ลาย victory เลย
โห
แถวนี้ของเราหมดเลย
เป็นแถบเลย เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
2,000 คูณ 2เลย
ลาย victory ชนะแล้วฮะโอจิคุณรู้ไว้นะฮะว่าคุณแพ้แล้วฮะ
รวย โอ้ยลบ 11M
รู้ด้วยนะฮะ-11M ฮะ
โอ้เปิดแบบแข่งเดี๋ยวดีกว่า
เราจะมาดูนะครับแม่งลบ 11M เลยเพื่อน